แม้จะเลือกนักแสดงแม่เหล็กที่มีฐานแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศอย่างสองหนุ่มคู่จิ้นโอมฟลุก แต่การจะสู้ศึกคอนเทนต์ช่วงนี้เรียกว่าลำบากพอดูนะคะ เพราะแม้ซีรีส์วายจะมาแรงแต่ว่าหลายเจ้าเขาผลิตกันเยอะค่ะ จนมีให้ดูแทบทุกวันทุกช่องทาง ทำให้ผู้กำกับซีรีส์คุณก๊อฟธัญวาริน ขอเปลี่ยนแนวค่ะ มาจากซีรีส์วายแบบแฟนตาซี ในเรื่อง หกศูนย์เก้า Bedtime Story เพื่อให้แปลกใหม่ในตลาด ซึ่งจำนวนคอนเทนต์ แอล จี บี ที ที่เยอะขึ้นจนแข่งขันกันสูงตอนนี้ น่าจะสร้างเม็ดเงินให้ไทยได้มหาศาลนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำอย่างการจ้างงาน ไปจนถึงปลายน้ำอย่างการส่งออกและขายวัฒนธรรมผ่านซีรีส์ ก็มองว่าน่าจะเป็นจังหวะค่ะ ที่ถ้าหากรัฐอยากจะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์คอนเทนต์วายก็ตอบโจทย์เวลานี้ค่ะ
ถ้ารัฐไม่ส่งเสริมสนับสนุน มันก็จะสูญเสียรายได้นะเข้าประเทศจากการที่เขามาซื้อซีรีส์วายเนี่ยไปเยอะมาก แน่นอนว่าตอนนี้เขาซื้อไหมเขาซื้อซื้อบางเรื่องใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราส่งเสริมสนับสนุนแบบครบวงจร เอาไปเป็นแพ็กเกจแล้วบอกว่าเฮ้ยกฎหมายประเทศเรารองรับตรงนี้ ซีรีส์เรามีตรงนี้ แล้วสามารถต่อยอดอะไรและสร้างความเข้าใจคนในสังคมของคุณได้ด้วย เราขายแบบนี้ในทั่วโลกอ่ะมันทำให้การซอฟต์พาวเวอร์และสินค้าทางวัฒนธรรมของเราอ่ะ มันก็สร้างมิติใหม่ให้กับโลกใบนี้เลยนะ
เราจะมีทั้งซีรีส์จีนที่เราค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากนะคะ แล้วก็มีซีรีส์ไทย แล้วก็ซีรีส์เกาหลี แล้วก็ซีรีส์ญี่ปุ่น แล้วก็มีอย่าง วี ที วี อื่นๆ ก็จะมีอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลที่เขาทำ original เช่นกันนะคะ แล้วก็มีแอนิเมชัน โดยที่สัดส่วนของคอนเทนต์ไทยจริงๆ เราค่อยๆ เพิ่มสัดส่วนจากเมื่อก่อนจะเป็นจีนนำใช่ไหมคะ ตอนนี้เราพยายามจะสร้าง branding ของซีรีส์ไทยด้วยค่ะ
มีอีกประเด็นที่น่าคิดต่อค่ะ คือความต้องการคอนเทนต์ที่มากขึ้น แต่สวนทางกับจำนวนคนกองที่จำกัดค่ะ ก็เลยมองว่าสิ่งที่ต้องทำควบคู่กับการผลิต คือต้องเร่งพัฒนาและเติมคนรุ่นใหม่เข้าสู่อุตสาหกรรม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ของการทำงานในระยะยาวด้วยนะคะ